กลับมาพบกับผมต่อในช่วงที่สี่ของเจาะกันเกม match focus นะครับ ก็พูดถึงกรานาด้ากับโมใช่ไหมที่ผมเปรียบเปรยเหมือนหมูกัดกันโอ้แต่ก็แรงไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างจะดูแบบมัน soft ทั้งคู่กรานาด้าก็เป็นทีมเล็กในลีกาสเปนส่วนโมเป็นทีมใหญ่ในลีกนอร์เวย์ลีกนอร์เวย์ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ สเปน อังกฤษอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยทำให้ดูว่าสูสีกัน นะครับเพราะฉะนั้นเพราะลุกข้อถ้าคู่นี้ใครเข้าไปอ่ะ อ่าโอเคก็เก่งแต่ว่ารอบต่อไปเสร็จอยู่ดีผมว่ายังไงก็ไม่รอดหรือแต่ เขาเรียกว่าทีมเคี้ยวๆทั้งนั้นแล้วตอนนี้ นะครับโอเคพบกันใหม่กับ เจาะก่อนเกม match focus นะครับผมวันนี้มาวิเคราะห์ยูโรป้าลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับแปดคู่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย